สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นการทำนายเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้จะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือทิศทางเด่นๆในการตัดสินใจอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟ มีดาวที่ให้อิทธิพลประจำราศีก็คือดาวพระอังคาร ซึ่งก็ได้โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่มั่นคงแข็งแกร่งต่อดวงชะตา แล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกุมภาพันธ์ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นราชาโชคนะครับ ซึ่งตรงนี้จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาในด้านต่างๆของท่านก็ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ในด้านการงาน ดาวพฤหัสบดียังคงโคจรสถิตในราศีมังกรภายใต้ภพกัมมะและด้วยดาวพฤหัสบดีเป็นประธานดาวฝ่ายสุภเคราะห์ ย่อมส่งผลและมีอิทธิพลหนุนนำในเรื่องหน้าที่การงาน ท่านจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เพื่อนฝูงหรือคนในสังคมรอบตัวเป็นอย่างดี ดาวเสาร์ก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดีมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และก็อยู่ภายใต้ภพกัมมะเช่นกันนะครับ ส่งผลให้ท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในงานที่ทำอยู่ ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีหลายเรื่องให้ต้องจัดการ ท่านที่รอการเปลี่ยนงานหรือขยับขยายสามารถเริ่มทำได้ในเดือนนี้เลยนะครับ ในเดือนนี้ดาวเสาร์จะโคจรเจอกับดาวพุธ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาการติดต่อสื่อสารการเจรจาต้องทำให้ชัดเจนนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่ยั่วยุทางอารมณ์หรือการสื่อสารที่กำกวมไม่ชัดเจนด้วยนะครับ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์ โคจรสถิตในราศีกุม ท่านมีโอกาสจะได้รับผิดชอบงานในโปรเจกต์เร่งด่วนบางอย่าง หรือท่านก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้งานเสริม หรืองานพิเศษนอกเหนือจากงานประจำมาทำนะครับ หากไม่เช่นนั้น ท่านก็อาจจะได้ทีมงานใหม่เข้ามาช่วยทำในโปรเจกต์ใหม่ๆก็เป็นได้ครับ ในช่วงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์จะย้ายมาสถิตร่วมกับดาวอาทิตย์ เป็นคู่สมพลกันนะครับ ดังที่ตำราโหรท่านว่า อาทิตย์กับศุกร์แจ้งจงจำ จันทร์ร่วมราหูกำหนดให้ อังคารกับครูสำเนียกนักนาพ่อ พุธคู่กับเสาไซสีนี้สมพล ย่อมส่งผลในด้านบวกแก่ท่านที่ทำงานรับราชการหรือพนักงานประจำนะครับ ท่านจะได้รับการยอมรับนับถือจากคนรอบข้าง มีเครดิตที่ดีในการทำงาน และในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ท่านจะสามารถสะสางงานต่างๆได้อย่างราบรื่น งานเก่างานค้างก็จะสามารถปิดจ็อบได้สำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ด้านการเงิน ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงกลางๆเดือนกุมภาพันธ์ หลายท่านได้ใช้ความพยายามและบากบั่นในการหาเงินหาทองเป็นอย่างมากนะครับ กว่าจะได้มาก็ไม่ง่าย ท่านจำเป็นจะต้องใช้ความอดทนและการต่อสู้เป็นอย่างมาก แต่เมื่อเข้าสู่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ดาวอังคาร ดาวการเงินจะโคจรสถิตในราศีพฤษภในภพกดุมภะ เป็นราชาโชค เป็นตำแหน่งทางดวงชะตาซึ่งถือว่าให้คุณสูงในทางเกียรติยศชื่อเสียง จะส่งผลให้ชาวราศีเมษมีโอกาสที่ดีในตำแหน่งหน้าที่การงาน จะมีอำนาจวาสนา ได้รับการยกย่องจากวงสังคม เพื่อนฝูงมิตรสหายก็จะให้การช่วยเหลือทางด้านการงานและการเงินเป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นท่านมีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรายได้ที่จะมีเข้ามามากขึ้น และเมื่อดาวประจำตัวของท่านเป็นกดุมภะ ก็คือตัวท่านเองจะเป็นบ่อเกิดแห่งรายได้ ชาวราศีเมษที่ยังลังเลหรือรอจังหวะมานาน ก็ควรถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะต้องลงมือทำอย่างจริงจัง นอกจากนั้น ดาวอังคารยังไปสถิตร่วมกับราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ได้ตำแหน่งเป็นดาวคู่ธาตุนะครับ ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเงินที่สำคัญของชาวราศีเมษ ท่านที่มีพื้นดวงชะตาที่ดีดาวอังคารไม่เสีย มีสิทธิ์ที่จะได้โชคลาภแบบเหนือความคาดหมาย หรือได้เงินก้อน ได้เงินมรดก หรือเงินประกันด้วยนะครับ โดยรวมแล้ว ท่านจะมีโชคดีทางการเงินเป็นอย่างมากในช่วงปลายเดือนนะครับ อย่างไรก็ตามในเดือนนี้ท่านมีเกณฑ์ในการใช้จ่ายไปกับการซ่อมแซมสำนักงานบ้านเรือนหลักทรัพย์หรือยวดยานพาหนะนะครับ ราหูก็ยังคงโคจรในราศีพฤษภเป็นเจ้าเรือนลาภะภายใต้ภพกดุมภะเช่นนี้ ท่านมีโอกาสที่จะทำรายได้หรือผลประโยชน์เข้ามามากจากธุรกิจซื้อมาขายไปหรืองานที่ไม่มีหน้าร้านงานออนไลน์ บางท่านก็จะได้พบกับความสำเร็จ มีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินอย่างน่าประหลาดใจ แต่ท่านก็อาจจะมีเรื่องจำเป็นให้ต้องใช้จ่ายแบบไม่ทันคาดคิดหรือไม่ได้วางแผนเอาไว้เช่นกันนะครับ จึงควรระมัดระวังรักษาทรัพย์สินเงินทองไว้ให้ดีและควรใช้จ่ายให้รอบคอบเนื่องจากจะมีโอกาสที่ท่านจะก่อหนี้สินในระยะยาว แต่หากว่าในช่วงนี้ท่านวางแผนจะซื้อรถซื้อบ้านหรือเอาเงินไปลงทุนในระยะยาวก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องของความรัก ท่านที่มีคู่แล้วก็ให้ใช้ความถ้อยทีถ้อยอาศัยพูดจาถนอมน้ำใจกันและกันเข้าไว้นะครับ เพราะท่านมีเกณฑ์จะมีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆจนอาจนำมาสู่การทะเลาะผิดใจกันได้นะครับ ส่วนท่านที่ยังโสดก็ยังมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนใหม่ๆเข้ามา ท่านจะได้เจอคนที่ถูกใจผ่านการแนะนำของเพื่อนฝูงหรือสังคมการทำงานก็เป็นได้นะครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ในเดือนนี้ได้ไพ่ Seven of Cups Knight of Swords และ The World นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะเกิดมีความฟุ้งซ่านและไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่นักนะครับ บางท่านก็อาจกำลังจะตัดสินใจ หรือมีทางเลือกกับอะไรบางอย่างแต่ก็ยังไม่สามารถเลือกได้ ท่านอาจกำลังมีความกังวลใจในเรื่องของอนาคต ซึ่งในช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่จังหวะที่ท่านควรจะต้องรีบร้อนในการตัดสินใจนะครับ ท่านควรหาเวลาปรึกษาผู้ใหญ่หรือผู้รู้หรือสอบถามคนรอบข้างก็อาจจะได้คำตอบที่ดีกว่าการตัดสินใจเองตามลำพังนะครับ ในช่วงนี้หากท่านจะพูดหรือจะทำอะไรก็ขอแนะนำให้ท่านทำด้วยความตั้งใจให้ชัดเจนเด็ดขาดไปเลยนะครับโดยสรุปแล้วท่านอาจกำลังมีความคิดที่อยากจะยกระดับชีวิตให้มีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนานะครับ ดังนั้นท่านควรอย่าเพิ่งใจร้อน เรื่องการเงินการทองก็กำลังจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นอย่างช้าๆในอนาคตแน่นอนครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษจงประสบแต่ความโชคดีมีชัย และมีความสุขตลอดเดือนนี้ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามความปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ